ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ Lumpsummoney ออมเงินให้เงินโต สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เคยรู้สึกกันไหมครับว่าเรื่องเงินเงินทองทองของชาวฟรีแลนซ์เนี่ยมันทั้งน่าตื่นเต้น แต่ก็น่าปวดหัวในเวลาเดียวกัน วันนี้แหละครับ เราจะมาเปลี่ยนความรู้สึกนั้นกัน เราจะมาเจาะลึกศิลปะการบริหารเงิน หรือที่เขาเรียกกันว่า Happy Money เพื่อเปลี่ยนเรื่องเงินให้กลายเป็นงานศิลปะชิ้นเอก ที่จะสร้างอิสรภาพทางการเงินให้เราได้จริง ๆ ครับ แน่นอนอยู่แล้วครับว่าเสน่ห์ของชีวิตฟรีแลนซ์ที่หลาย ๆ คนใฝ่ฝันถึงเนี่ยก็คืออิสรภาพนี่แหละครับ ทั้งเรื่องเวลาทั้งสไตล์การทำงาน คือเราเลือกเองได้หมดเลย แต่เราก็รู้กันดีใช่ไหมครับว่าเบื้องหลังความอิสระความชิลนั้นน่ะมันก็เหมือนเรากำลังทรงตัวอยู่บนพรมวิเศษที่ลอยได้ คือมันดูเท่ดูสบายก็จริงนะ แต่จริงๆแล้วคือต้องคอย balance ตัวเองตลอดเวลาเลย เพราะว่ารายได้ที่ไม่แน่นอนเนี่ยมันพร้อมจะทำให้เราเป๋ได้ง่าย ๆ เลยครับ แล้วทีนี้คำถามสำคัญก็คือ เราจะเปลี่ยนในความเครียดเรื่องเงินเนี่ยให้กลายเป็นผลงานชิ้นเอกของเราได้ยังไง คือต้องบอกว่าการจัดการเงินมันก็เหมือนศิลปะแขนงหนึ่งเลยครับ ที่เราสามารถเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนจนเชี่ยวชาญได้ เอาละครับ เรามาเริ่มตวัดฝีแปรงแรกกันเลยดีกว่า นั่นก็คือการฝึกควบคุมกระแสเงินสดของเราให้เชี่ยวชาญ ซึ่งนี่คือเครื่องมือชิ้นแรกที่สำคัญที่สุดเลยครับ โอ้โห นี่คือปัญหาคลาสสิกของชาวฟรีแลนซ์เลยใช่ไหมครับ เดือนนี้เงินจะเข้าเท่าไหร่ก็ไม่รู้ แต่ที่แน่ ๆ คือค่าใช้จ่ายรออยู่เพียบเลย ไอ้ความรู้สึกแบบนี้นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของความกังวลทั้งหมด แล้วเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงดี ลองมาฟังมุมมองของคุณเจเน็ตศิลปินจาก Copter Store กันครับ เขาบอกว่าให้วางแผนเงินแบบใช้ชีวิตนำไม่ใช่เงินนำ หมายความว่ายังไง ก็คือก่อนจะซื้อของหรือรับงานสักชิ้นเนี่ย ให้ถามตัวเองก่อนเลยว่าสิ่งนี้จะ support เราในระยะยาวไหม พูดง่ายๆก็คือเปลี่ยนโฟกัสจากแค่ตัวเลข มาเป็นการมองเป้าหมายชีวิตเป็นหลักเลยครับ วิธีการก็ง่ายมากๆครับ แค่ 3 ขั้นตอน เหมือนการร่างภาพงานศิลปะของเราเลย อย่างแรกคือประมาณการรายได้ ลองคาดการณ์ดูเล่น ๆ ว่าในอีก 3-12 เดือนข้างหน้า เราน่าจะมีเงินเข้ามาเท่าไหร่ ต่อมาก็คือประมาณการค่าใช้จ่าย list ออกมาให้หมดเลยครับ ทั้งค่าใช้จ่ายประจำและค่าใช้จ่ายจิปาถะ และสุดท้ายคือหาจุดสมดุล เอา 2 อย่างนี้มาลบกัน แค่นี้แหละครับ เราก็จะเห็นภาพรวมชัดๆ แล้วว่าเดือนเดือนหนึ่งเงินเราจะเหลือหรือว่าจะติดลบ พอเห็นภาพชัดแล้ว ทีนี้เราจะรู้เลยว่าต้องทำอะไรต่อ ถ้าเงินขาดก็มี 2 ทางเลือกหลักๆ ครับ คือหางานเพิ่มหรือไม่ก็ลดค่าใช้จ่าย แต่ถ้าเงินเหลือ โอ้โห นี่แหละครับ คือจังหวะทอง เราสามารถเอาเงินส่วนนี้ไปโปะหนี้ให้หมดเร็วขึ้น หรือจะเอาไปลงทุนต่อยอดในสินทรัพย์ดีๆ อย่างกองทุนประหยัดภาษี เพื่อเริ่มสร้างความมั่งคั่งให้ตัวเองได้เลย โอเค ต่อกันเลยนะครับกับทักษะที่ 2 ที่สำคัญไม่แพ้กัน นั่นก็คือการสร้างตาข่ายความปลอดภัย หรือว่า safe zone ให้กับตัวเอง เพื่อทดแทนสวัสดิการที่ฟรีแลนซ์อย่างเราไม่มีเหมือนพนักงานประจำครับ เพราะงานอิสระไม่มีสวัสดิการรองรับ เราเลยต้องสร้างมันขึ้นมาเองครับ อยากให้ลองเปลี่ยนมุมมองกันนิดนึงนะว่าประกันเนี่ยมันไม่ใช่แค่ค่าใช้จ่ายนะ แต่มันคือการลงทุนเพื่อปกป้องสินทรัพย์ที่สำคัญที่สุดของเรา ซึ่งก็คือตัวเราเอง และความสามารถในการทำงานของเรานี่แหละครับ มาลองเช็คง่ายๆกันเลย3 step ครับ 1 คือประเมิน ลองสำรวจดูว่าตอนนี้เรามีความคุ้มครองอะไรอยู่บ้าง 2 คือคำนวณ เช็คให้แน่ใจว่าถ้าเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นมา ทุนประกันที่มีอยู่เนี่ยมันพอสำหรับค่าใช้จ่ายทั้งหมดไหม และ 3 ข้อนี้สำคัญมากครับ คือจ่ายไหวหรือเปล่า โดยมีหลักการง่ายๆเลยคือ เบี้ยประกันทั้งหมดที่เราจ่ายเนี่ยไม่ควรจะเกิน 10%ของรายได้ครับ มาถึงเรื่องที่หลายคนมองว่าเป็นปีศาจที่น่ากลัว แต่จะบอกว่าจริง ๆ แล้วมันคือโอกาสทองของเราเลยนะ นั่นก็คือเรื่องภาษีครับ เราจะมาดูวิธีจัดการภาษีแบบมีกลยุทธ์เพื่อเพิ่มเงินออมกัน อันนี้ต้องย้ำเลยนะครับ เพราะว่าเป็นจุดที่ฟรีแลนซ์หลายคนเข้าใจผิดกันบ่อยมาก ต้องจำไว้เลยนะครับว่าภาษีหักณที่จ่ายเนี่ยไม่ใช่ภาษีสุดท้ายนะ มันเป็นแค่การจ่ายภาษีล่วงหน้าเท่านั้น พอถึงสิ้นปีเรายังต้องยื่นภาษีเพื่อคำนวณยอดสุทธิอีกที ซึ่งอาจจะต้องจ่ายเพิ่ม หรือบางทีอาจจะได้เงินคืนด้วยซ้ำครับ เห็นไหมครับว่าการวางแผนภาษีตั้งแต่ต้นปีเนี่ยมันสำคัญขนาดไหน ลองทำตาม 4 ขั้นตอนนี้ดูนะครับ 1. ระบุประเภทเงินได้ของเราให้ถูกก่อน 2. คำนวณค่าใช้จ่ายที่เราจะเอามาหักได้ 3. ใช้สิทธิลดหย่อนทุกอย่างที่มีให้เต็ม max ไปเลยครับ และ 4. ทำทั้งหมดนี้ตั้งแต่ต้นปี ไม่ต้องรอทำตอนปลายปี การทำแบบนี้จะเปลี่ยนเรื่องภาษีให้กลายเป็นเครื่องมือสร้างเงินออมให้เราได้เลยครับ คือค่าลดหย่อนเนี่ยถ้าจะให้จำง่ายๆนะครับมันแบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ ๆ ได้ประมาณนี้ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มส่วนตัวอย่างลดหย่อนตัวเอง คู่สมรส พ่อแม่ กลุ่มครอบครัว อย่างค่าฝากครรภ์หรือดูแลผู้พิการ กลุ่มการออมและการลงทุนเช่นประกัน หรือกองทุนไทย SG และก็กลุ่มเงินบริจาค การทำความเข้าใจหมวดหมู่พวกนี้จะช่วยให้เราวางแผนได้ถูกจุด แล้วก็ไม่พลาดสิทธิประโยชน์ทางภาษีครับ เอาละครับ พอเราจัดการเรื่องพื้นฐานแน่นแล้ว ทั้งรายรับรายจ่ายและภาษี ทีนี้แหละเราจะไปสู่step Advance กัน นั่นก็คือการทำให้เงินทำงานให้เรา หรือที่เรียกว่า passive income ซึ่งเป็นเส้นทางสู่อิสรภาพทางการเงินที่แท้จริงนั่นเอง เคยสงสัยกันไหมครับว่าถ้าอยากมี passive income เนี่ยต้องใช้เงินเท่าไหร่กันแน่ ลองดูตัวเลขในตารางนี้สิครับ ถ้าเราอยากมีเงินใช้สบายๆเดือนละ 5,000 บาท โดยคาดหวังผลตอบแทนแค่ 4%ต่อปี เราจะต้องมีเงินลงทุนตั้งต้นถึง 1.5 ล้านบาทเลยนะ พอเห็นเป็นตัวเลขแบบนี้แล้ว เป้าหมายที่เคยดูไกลๆ มันก็ดูจับต้องได้มากขึ้นใช่ไหมล่ะครับ แล้วคำถามต่อมาคือ จะเอาเงินไปลงทุนที่ไหนดีล่ะ มันก็เหมือนการเลือกสีสำหรับภาพวาดของเราเลยครับ ตัวเลือกก็มีหลากหลายมากๆ ตั้งแต่ความเสี่ยงต่ำแบบชัวร์ๆอย่างเงินฝากธนาคาร ไปจนถึงความเสี่ยงสูงขึ้นมาหน่อยอย่างกองทุนรวม หรือหุ้นปันผล หัวใจสำคัญเลยก็คือ ต้องเลือกให้เหมาะกับสไตล์และระดับความเสี่ยงที่เรารับไหวครับ และนี่คือพิมพ์เขียว 3 ขั้นตอนง่ายๆสำหรับการสร้างพอร์ตเงินล้านของเราเองครับ 1. กำหนดเป้าหมายให้ชัดเจนไปเลย เช่น ฉันจะมีเงิน 1.5 ล้านในอีก 15 ปีข้างหน้า 2. ประเมินความเสี่ยงที่ตัวเองรับได้ เพื่อจัดสัดส่วนการลงทุนที่เหมาะสม และ 3. ลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ อาจจะตั้งโอนเงินลงทุนอัตโนมัติทุกเดือนก็ได้ ย้ำอีกทีนะครับว่า ความสม่ำเสมอเนี่ยแหละ คือหัวใจสำคัญที่สุดเลยที่จะพาเราไปถึงเป้าหมายได้จริง เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับ เราจะนำแนวคิดทั้งหมดที่คุยกันมามารวมกัน เพื่อตอกย้ำว่าฟรีแลนซ์ทุกคนคือศิลปินผู้ออกแบบชีวิตการเงินของตัวเองครับ สรุปง่ายๆเลยนะครับ นี่คือเครื่องมือ 4 ชิ้นที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับศิลปินทางการเงินอย่างเรา การทำงบประมาณเพื่อควบคุมกระแสเงินสด การทำประกันเพื่อเป็นกรอบป้องกัน การวางแผนภาษีเพื่อเพิ่มเงินออม และสุดท้ายคือการลงทุนเพื่อสร้างอิสรภาพทางการเงินที่แท้จริงในระยะยาวครับ และเป้าหมายสูงสุดของเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็เพื่อสิ่งนี้เลยครับ เพื่อสร้างสรรค์สไตล์ชีวิตที่เป็นมืออาชีพ ที่จะนำมาซึ่งอิสรภาพและความสบายใจอย่างแท้จริง สุดท้ายนี้อยากจะฝากไว้ครับว่าชีวิตการเงินของเราก็เหมือนกับผืนผ้าใบที่ยังว่างเปล่าอยู่คำถามคือ แล้วผลงานชิ้นเอกที่เราจะสร้างขึ้นมาล่ะครับ มันจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร
ขอบคุณทุกท่านที่รับชม เพื่อเป็นกำลังใจให้ออมเงินและเงินโต Lumpsummoney นะคะ ฝากกดไลค์ กดคอมเมนต์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย หากท่านใดที่ต้องการปรึกษาเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ Official มาคุยกันหรือ WhatsApp Business ยินดีให้บริการฟรีค่ะ ขอบคุณค่ะ